ที่ลานจำหน่ายทุเรียนภายในตลาดรถไฟเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะนายกัมปนาทยุทธศิลป์ผู้อำนวยการศูนย์ชั่งตวงวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่นพร้อมด้วยนายมงคลอนุสรณ์ทีสกุลนายตรวจสอบมาตรฐานเครื่องชั่งผลไม้ร้านจำหน่ายผลไม้ที่วางจำหน่ายอยู่ภายในตลาดรถไฟขอนแก่นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนะคะลดปัญหาการร้องเรียนเรื่องการโกงตาชั่งให้ผู้ประกอบการใช้ตราชั่งที่มีมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนดนายมงคลอนุสรณ์ทีสกุลนายตรวจได้บอกว่าปกติแล้วทางศูนย์ชั่งตวงวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะตรวจมาตรฐานเครื่องชั่งปีละ 1-2 ครั้งค่ะแต่ในระยะนี้เป็นช่วงผลไม้ตามฤดูกาลจึงมีร้านค้าผลไม้เพิ่มมากขึ้นจึงลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าบางร้านมีปัญหาต้องนำไปเข้าศูนย์ตรวจสอบส่วนผู้บริโภคสามารถสังเกตเครื่องชั่งได้มาตรฐานซึ่งแบ่งเครื่องชั่งเป็น2ประเภทค่ะคือเครื่องชั่งไฟฟ้าและเครื่องชั่งสปริงโดยเครื่องชั่งไฟฟ้าให้สังเกตหมายเลขเครื่องโดยเครื่องชั่งที่ผ่านมาตรฐานจะติดสติกเกอร์รับรองปี 2565 ค่ะซึ่งจะมีเครื่องหมายการรับรองมีครุฑส่วนเครื่องชั่งสปริงให้สังเกตด้านหน้า2ด้านจะมีตะกั่วตอกไว้ที่ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างรวม10จุดค่ะห้ามฉีกขาดหรือทำลายเพราะจะมีผลต่อน้ำหนักในกรณีนี้จะดูที่เจตนาหากตรวจสอบแล้วพบว่ามีปัญหาจากการจัดเก็บการเคลื่อนย้ายจะนำไปตรวจสอบแต่หากพบว่าน้ำหนักหายก็จะมีการตรวจดูในเครื่องชั่งหากพบว่ามีเจตนาโกงตาชั่งจะมีการดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับตามมาตรา 79 พรบชั่งตวงวัดทันทีค่ะ
ด้านหน้าทั้งสองด้านจะมีตะกั่วต่อไปอยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็คือรวมแล้วมีอยู่4จุดแล้วก็ด้านฝาประกบข้างมีอีก3จุดต่อฝั่งก็คือทั้งหมดมีอยู่10จุดครับ อันนี้คือห้ามฉีกขาดหรือทำลายเพราะมันจะมีผลต่อน้ำหนักทันทีครับถ้าเราเจอเราก็จะวางน้ำหนักดูก่อนว่าถ้าน้ำหนักมันยังตรงอยู่ก็อาจจะเกิดจาก การเคลื่อนย้ายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าน้ำหนักผิดอันนี้เราจะเริ่มแกะเข้ามาลงในถ้าเกิดจากเจตนาเราก็จะดำเนินคดีอย่างน้อยๆก็คือมีการเปรียบเทียบปรับตามมาตรา 79 ของพรบช่าง